สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีโอกาสแล้วค่ะ ระหว่างทางจากจังหวัดจันทบุรีมาตราดจะไปเกาะช้างค่ะ ข้างทางเห็นไหมคะ อันนี้ทุเรียนค่ะ สวนทุเรียนไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่ากำลังออกดอกค่ะ สมบูรณ์มากเลย สมบูรณ์มากเลยดูค่ะ ดูปื๊ดเป็นตาสะออนวะค่ะ พี่น้องอุ้ยสะออนคักมึงนะป๊าดกำลังออกดอกค่ะอุ้ยอยากได้จักห้าร้อยต้นไว้ <laughs> อุ้ยสินอนกินเลยค่ะป๊า
<laughs> Schön.
ดสะออนเนาะ
Ja, ja.
เบิ่งค่ะ เบิ่ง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 เขาออกดอกพุ่นนะ
Oh, สวย
อุ้ยดูค่ะ
Ja.
ดูดู ดู
Oh, ja.
ป๊าดสมบูรณ์มากเลยดูค่ะ เขาจะมีสปริงเกอร์ให้น้ำด้วยดูป๊าดเบิ่งปื๊ดเบิ่งแน่
Da waren oh.
ป๊าดสะอ่อนเนาะโอ้เบิ่งค่ะน่ะ
Ah,
เบิ่งแน่ปาติโทดูดอก
oh,
บานด้วยป๊า
da oben doch, ja.
ดโอ้ยสะอ่อนเด้บาดนี่ เออเออ
Dann kommen wir doch mal zur anderen Jahreszeit hierher, ne?
ค่ะ
Dann, dann krabbelst du im Baum, mein Schatzi, weißt du?
เออ <laughs> บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมีขายเอ่อทุเรียนเนาะเออที่ผ่านมาพอดีไม่มีโอกาส
Ne? Ne, ne. Ne.
ยังไม่เห็นมันอาจจะไม่ใช่หน้าทุเรียนก็ได้
Ja. Ja.
เขากำลังออกดอกเนาะ
Ja. Ja.
เออดูค่ะ งามจังเลยเนาะดูดูดูเอ้ยสะอ่อนสะอ่อนอืมนี่นะภาคภาคภาคอะไร ภาคออกภาคใต้เนาะตราดนะถ้า จริงนะ
Draht, ja, ja, Draht.
ตราดวิซูเดนนะ
Äh, ja, Ostthailand für mich immer, aber du sagst immer zentral, ne?
เอ อตะตะวันออก ใต้เนาะเออ
Ja, ja. Ne?
ตะวันออกใต้ค่ะ
Ja. Guck mal, wie schön.
ตราดเออ
Ja.
เราจะเดินทางต่อไป ไปไปเกาะช้างค่ะเออไปลงเรือ
Ja, ja.
ข้ามฟากไปเกาะช้างอะ
Mhm.
เผื่อเจอผลไม้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บก็สิเอามาสู่กันเบิ่งเนาะโอเคค่ะ มามาไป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 เดินทางไปด้วยกันค่ะ โอเคค่ะ เป็นด้วยพิเศษค่ะ
Schön. Ja.
นะ
Da sind es klein, ne?
อืม
Schön, ja.
จ้ะค่ะ
Sehr schön, ja. Ja.
อ่าไว้ทาได้สับปะรดนะไร่สับปะรดอ่ะ
Sapperlot ohne Ende, ja.
นะ
Ja, Sapperlot mit Kautschukbaum machen sie zusammen viel, ne?
ดู โอ้ ยนะ
Gegen, ja, schön, ja.
อ่า
Ja, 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 ja.
นะ Banana
Banane, Chiquita.
อ่าคุณ
Ja, ja, ja.
ซอผล banana ที่ชุนเนี่ย
Ja, Banane. Ja. Ja, oh, schön.
นะ
Guck mal, ja.
จุนนะ
Ja.
อ่าเออ
Und daneben die frischen
สะอ่อนนะผลไม้ค่ะ
Tui- Durianbäume.
อ่าอ่า
Guck mal, wie groß die geworden sind, ne? Schatzi?
อ่าอัน นี้ยังไม่ยังไม่ยังไม่ออกดอก
Sehr schön. Na, kleine.
กำลังจะเริ่มโตค่ะ
Ja.
ถัดไปตรงนั้นก็เป็นสวนสับปะรด
Ja. Mhm.
อุ้ยภาคนี้มีผล
Hier,
ไม้เยอะค่ะ
noch die Frucht hier, guck mal, umgeknickt vom Baum.
นะ
Schade, ne?
อ่า
Na gut.
โอเคไปเดินทางต่อ